Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
เอาเป่าได้ ใครจะเป่า
เป่าเลยค่ะ
เอ้ยเอาเปิดไฟได้ค่ะเจ
จุดไม้จุดไม้
พอ
เหนื่อยแทน
ลูกลูกดีลูก
เย้เอาไป
เอาเอาเอาออกมาไกลๆเด็กค่ะ
พอแล้วลูกอันนั้น
ต้องต้องหมดแล้วเหรอ
ฮะ
ต้องต้องหมดแล้วเหรอ ไม่
อยู่ไหน
ไม่กล้ากิน
นี่ไง
นี่สวยอ่ะ
เหมือนไอ้นี่แกะ
อ่าโอเคอ่ะรอรอรอกินเค้กค่ะรอกินเค้กอ่ะอ่ะรอกินเค้ก
นี่นี่รู้ไหมใครรออยู่
จริงมันจะกินนะทำหน้านิ่มทำไม่ทัน
จริงๆต้องใส่กระ
หยุดหยุดหยุด
เกลือโรย
ก็เลยผม
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เป็นเดียวแช่ปิดเลย
อุ้มอุ้มขอมีดหน่อย
เลยเดียว
เขาตัดยังไงเนี่ยแบบเนี้ยเย็บ
ที่ชูเช็ดเนี่ย
เช็ด
ใครทำอ่ะ
พี่น้อง
พี่น้อง
ใครเสร็จย่างหนูอยากกินแล้ว
หนูอยากกินแล้ว
เดี๋ยวสิลูกแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี.